แล้วเราก็มาถึง
เดี๋ยวขยับไป
แล้วเราก็มาถึงป่าอะไรเอ่ย
เราก็มาถึงป่าหินมะม่วงหิมพานต์
นี่นางไงเห็นไหมมันบอกเขาอย่างดีเลยเอ้ยคุณนาย เกือบไปแล้วไหม่ล่ะเนี่ย
มามามาอีก มา
มันไกลเกิน
อีกแล้ว
นั่นน่ะนางนางแบบกู
เดี๋ยวก็ลื่นหรอก
นางแบบ
นางแบบไปไปหลาย
เห็นนางแบบไหมคะ
มันไม่เห็นเลยแสงมันเข้าตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป่า
น้องใหม่
สวัสดีนะคะวันนี้วันนี้วันนี้มีน้องใหม่มาด้วยค่ะ
วันนี้มีน้องใหม่มานะคะ
ระวังจะลื่นนะคะ
มาดึงดึงกันตรงนี้มาเนี่ยนะ
เอาเอาเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้เข้าป่ากันนะคะน้องมน
สวัสดีค่ะ
หลายรอบแล้วไป
คนคนละกล้องคนละกล้องอันนี้อันนี้น้องใหม่เข้าวงการค่ะ
น้องใหม่เข้าวงการนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวพี่เตรียมเลยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา
ค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้เราก็มาป่า อะไรวะ
อะไร ป่าป่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราก็มาป่าอะไรเอ่ยอะไรดึงๆนะ
ป่าอีกเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป่าอะไรวะ
ป่าดื้อจังแกอุ้ยหีดื้อจังแก
เดี๋ยวก็ว่ามันจนได้
เอาวันนี้
เดี๋ยวนี้วันนี้เราก็วันนี้เราก็มาป่าดื้อ จังแกนะคะ
ดึกจังแก
พอแล้วมาดื้อจังแกตรงนี้
มาดื้อ
มาดื้อจังแกตรงนี้มาตรงนี้
เฮ้ยลื่น
ลื่นลื่นลื่น
อ้าวก็น้องตรีเดินก่อนเลยไปเลยค่ะรายงานตัวทีละคน
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะคนที่สองมาค่ะ ไปค่ะคนที่สามมาค่ะ
ฉันมองไม่
มาค่ะคนที่สี่มาค่ะ
คนที่สี่เร็วๆค่ะ
ต้องเดินอย่างนี้
คนที่สี่เร็วๆนะคะ
นี่ต้องเดินอย่างนี้เหมือนเดิน
คนที่สี่
คนที่สี่เดิน
คนที่สี่มาแล้วนะคะ
วันนี้มากันแบบหนุกๆนะคะ
อย่าลืมนะคะ
หมุนอย่าหมุนอย่าหมุนนะ
หมุนดีๆนะคะหมุนหมุนไม่ดี
แล้วเข้าป่าดีกว่า
เข้าป่าดีกว่า
ไปเข้าป่าดีกว่า
เดี๋ยวมันจะคว่ำหน้าก่อนเข้าป่าเลยล่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเจอกันในป่าเลย
นะคะขอใส่ผ้าถุงก่อนค่ะ
อ้าว
อ้าว
วันนี้ <laughs> วันนี้นางใส่ผ้าถุงเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆดู
คุณนายใส่ผ้าถุงเก็บเห็ดเหรอ
Yes sir
Oh my god
เอาไปกันเลยค่ะเพื่อน
ๆไปเร็ว เดี๋ยวว่า
ๆมาแล้วค่ะนางแบบ ใส่ผ้าถุงเก็บเห็ดนะคะวันนี้ <laughs> นางได้ทุกฟิลค่ะ
สวยมากเลยนะแก
เพื่อนๆโอ้โห วันนี้เราเน้นเน้นดูวิวกันนะคะเพื่อนๆวันนี้เน้นเฮฮากันค่ะ
มีสมาชิกใหม่
วันนี้มีเพื่อนสมาชิกใหม่มาจากกทม
กทม
นี่ค่ะโอ้โหป่าสวยค่ะเพื่อนๆดู ป่าอะไรดึกดึกอะไรนะ
ดึกจังแก
ดึกจังแก
ไม่ดึกจังกึมเหรอ
มาดึกจังแก
ดึกจังแกว้าเปลี่ยนเป็นดึกจังกึมเหรอ
ดึกจังแกโอ้นี่คือสวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยมีหิมะขาวๆเนี่ย
สาวสี่คน
มานี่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 เห็ดเยอะ
มาเลยติ๋มมาจะได้ดูเห็ด นี่ นี่ไงติ๋มเก็บเลย
ไหน
นี่ไง นี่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 มาเนี่ย นี่เก็บ
โอ้ย สวยงาม
นี่มือใหม่มือใหม่หัดเก็บนะคะนี่ดู
ลุกไม่ขึ้น
มือใหม่หัดเก็บอันนี้ไม่ใช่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 อันนู้นอันนู้น นู้นเต็มเลยเห็นไหม
โอ้ๆโอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
นี่เพื่อน ดูเลยดูเลย
วันนี้มีคนเก็บให้ๆเก็บสวยๆ
เก็บสวย บอกบอกกับ บอกกับเอ่อ เอฟ ซี แล้ววันนี้ป้าก้อยจะกรึบ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้กรึบเป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆสวยค่ะ
โอ้ย
กรึบ กรึบ
เพราะมันเริ่มเป็นน้ำนะเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ก็เพราะว่ามันละลายจากวันนั้นมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เออ
อืม นี่นะคะกรึบอย่างนี้นะคะวันนี้ วันนี้วันนี้ไม่กรึบนะคะวันนี้
วันนี้ไม่กรึบนะ
อืม
รู้สึกว่าเห็ดมันฉ่ำน้ำ
เดี๋ยวเวลาเอาไป ตากมันก็จะแห้งเหมือนของฉันนั่นแหละ
มันฉ่ำน้ำมากเลย
อืมคุยหิมะสิคะคุยหิมะนี่ค่ะ
นี่ไง
วันนี้วันนี้มือสดๆเลยนะคะ วันนี้
ทำไม
วันนี้ป้าก้อยอ่ะ
มันติดอะไรเนี่ยเวลาฉันลุกแล้วมันลุกไม่ขึ้นเนี่ย ต้องใส่โทรศัพท์
นี่ค่ะเพื่อนๆอ้าวเร็วเพื่อนมาเก็บเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหวันนี้ป้าก้อยไม่ได้ส่ง
โอ้ยโทรศัพท์นี่
ถุงมือป้าก้อยอยู่ไหนเนาะ
ย้ายโทรศัพท์หนีก่อน
เอาเลยค่ะเอาที่สบายใจ
ไม่ขึ้นมันติด
นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหมืออย่างเย็นเลยวันนี้ป้าก้อยไม่ได้ใส่ถุงมือ
เตรียมมา
ลืมอยู่ในรถค่ะมัวแต่ออกมาเดินแบบกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาเพื่อนจกเลย
โอ้โห โอ้โห
อือหือนี่แหละค่ะ ฮะ
โอ้โห
ผ้าถุงอ่ะ
เข้ามานิดเดียวก็เจอเห็ด
อืม
เยอะแยะมากมาย
อืม
นี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะยังไม่หมดค่ะคุณนี่จกให้หมดสิคะนี่
ก็ยังไม่หมดเหรอคะ
ค่ะ
มองไม่เห็นค่ะ
นี่นะเอออย่าให้ขาดนะคะ เก็บสวยๆค่ะไม่ได้เลยวันนี้สัญญากับ เอฟ ซี ไว้แล้วว่า จะดึงกึบดึงกึบ
ดึงกึบเหรอ
นี่ดึงกึบอย่างนี้ค่ะ
ดึงนี้เหรอใช้ให้งี้
อ่ะดึงกึบออกมาอย่างนี้อย่าให้ขาดอันนี้กรึบนี่ค่ะเพื่อนๆอุ้ยป้าก้อยมือชาเลยค่ะ
โอ้โหทำไมมันเยอะจัง อืม นี่เยอะมากเลย
มันไหม
มันมากเลย
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
สนุกมากเลย
แต่เสียดายป้าม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะได้เก็บเห็ดในหิมะ
โอ้สนุกมากเลยค่ะเย็นด้วย
ดูแต่ในคลิปเห็นไหม
หายเย็นเลยพอมาถึงจริงๆ
หายเย็นเลยเหรอ
หายเย็นเลย
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะสนุก
เดี๋ยวป้าต้องหาถุงมือใน ในกระเป๋า มันจะรู้สึกจะเย็นมากเลย
เอา ฉันมีอยู่ เอาไหมนี่นี่นี่ดูนี่
อืมอึ๊บ อึ๊บมาสวยงามค่ะ
อืม
โหแต่วันนี้ทำไมกล้องที่ชัดสวยมากเลย
เดี๋ยว
ค่ะ
ดูในนี้ถุงมือ แต่ว่าไม่ใช่ถุงมือนี้นะ
ตรงอะไรก็ได้ค่ะ
ซื้อมาเดี๋ยว
เพื่อนมาจากประเทศไทยนะคะนี่
ค่ะ
คบกันมาประมาณสี่สิบปีค่ะ
สิบปี
สามสิบกว่าปีค่ะ
อยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ด้วยกัน
อ่า ไปไหนเราก็ไปอยู่ด้วยกันเช่าบ้าน มีสามีแล้วก็แยกมาอยู่นอร์เวย์แล้วก็มาตามกันอีก
อ่ะ เพราะว่าอีกอันนึงก็ ประมาณห้าสิบเมตรก็เจอเห็ด
เก็บ
ก็เจอเห็ดแล้วค่ะ
แหมพูดเพราะซะด้วยเป็นอยุธยานะคะเนี่ยเขาบอก
อ่า อืม
อ่าเพลงอ่าเพลงมา
นี่ดูที่กอนี่เนี่ย อืม
เอาเอา
เอา
ถ่ายสิ
ปลาถุงหลุดแล้วค่ะ
นี่ไงนี่อีก
ไหนอะ
นี่จ้า
เอา
เขาจะว่าเราบ้าไหม
อืม
ใครจะว่าบ้า
ใครจะว่าบ้า
ข้างหลังข้างหลังพี่ติ๋มสวยเลยน่ะ
เห็ดใช่ไหม
สวยมากเลยข้างหลังพี่ติ๋ม
เห็ดใช่ไหม
ไม่ใช่หิมะค่ะ
หิมะเหรอ
วัน
เห็ดนั่นไงป้าก้อย
ไหนอะ
วันนี้เรามาคุ้ยเห็ดนะคะเพื่อน
คุ้ยเห็ดในหิมะ นี่นี่นี่โอ้ย
ๆเต็มเลยเนี่ยเพื่อนมองไม่เห็น หิมะหิมะมันมันคุมอยู่ค่ะ
โอ้โหนี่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 ดอกใหญ่ มากเลย
นี่ค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะอุ้ย
โอ้ยมือเย็นหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยใส่ถุงมือยังเย็นอีกเหรอ
ใช่เหมือนน้ำแข็งก็จับน้ำแข็งเลยเนี่ย
เอาก็เหมือนจับน้ำแข็งอยู่นะนะเป็นช่อเลยค่ะอึ๊บออกมาเลย นี่แน่
หมูซากก็เยอะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ
อือหือนี่
นี่ค่ะ เพื่อนเก็บเนียนเลยนะคะ โอเคพอละพอละอันนี้ไว้เป็นเชื้อบ้างปนปน
ไหนล่ะบอกเยอะนะมา เอาไปหมดแล้ว
ไปที่อื่น
ไปขึ้นไปทางนู้น
ไปต่อกันเลยค่ะเพื่อน
ๆอ๋อวันนี้ไม่ลื่นเนี่ย
วันนี้ไม่ลื่นแต่ข้างนอกอะมันเป็น
มันลื่นแค่
โอ้นี่ไงตรงนี้ไงแต่มันไม่ได้อยู่ในน้ำแข็ง นี่ไงคะ
ไหนคะ
นี่ไงคะสวยๆเลยเห็นไหม
นี่เหรอ
อุ้ยอันนี้
มันไปเหี่ยวนะ
อันนี้มันฉีกหมดละ
มันฉีกหมดแล้วไม่ได้
เอออันนี้เราไม่เอาเขาเพราะว่านู่นข้างบนไงสวยๆมาเลยมาเลย
ตามกันไป
นี่ค่ะเพื่อน
นี่ค่ะเอาได้ไหมเนี่ย
เราเอาได้อันนี้เอาได้เลยสวยเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
นี่ค่ะโอ้สวย เพื่อน
ได้ยินเสียง ได้เสียงยินวาร้องเพลงไหม
<laughs>
ได้ยินเสียงวาร้องเพลงไหม
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง
มือน่ะเย็นมากเลย อ๋อต้อง
อุ้ยสวยมากเลยข้างบน โอ้
ไหนนะ
โอ้ my god
โอ้เนื้อเนื้อบานเลย
เพื่อนเอาตรงนี้ก่อน
ตรงไหน
นี่ไง สวยค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆเก็บเก็บยังไง
นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่
เห็นดอกด้วย เก็บเก็บเห็ดต้องให้ต้องให้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ฟิน
อืม นึบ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 
วันนี้ดึกๆเลยค่ะวันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีหักไม่มีขาดเลยนะเพื่อนๆวันนี้
นี่
วันนี้ส่งมือมือเก็บมาจาก
เมืองไทย
แบงคอกค่ะ
ส่งมือเก็บใหม่มาจากเมืองไทยค่ะ
นี่ค่ะโอ้ยเก็บงามค่ะอืมฟินเดี๋ยวแล้วป้าเก็บตรงนี้หน่อย อืมตรงนี้สักหน่อยตรงนี้สักหน่อย
มาตรงนี้เยอะมากเลย
อืม
นี่ก้อยมาตรงนี้
อู้เยอะแยะมากมายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน เยอะมากเลยค่ะนี่ ตรงนี้ตรงนี้มันป่นเราไม่ต้องเอาเอาเอาดอกเอาดอกที่มันไม่ป่น นะคะ
นู่นไม่เอาเนาะ
อุ้ยสวยมากสวยมากสวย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  ดูเพื่อน
นี่
เพื่อนเก็บ
นี่
อืมนั่นเลยทำอย่างนั้นเลยงานี่อย่างนั้นเลยสวยงามมาก
นี่ นี่
นี่ค่ะอืมนี่ค่ะสวยค่ะเพื่อน
ๆนี่
หงายมือนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เก็บให้หมด
สวยไหม
สวยค่ะ
ดอกเล็กไม่เอา ดอกมันเล็ก
เดี๋ยวนะ
บานแล้ว
นั่นแหละขาสวยเอาไปเลยค่ะ
อันนี้เอาด้วยเหรอ
อืม
ดอกน้อยหนึ่ง
มาตรงนี้อีกสวยค่ะเพื่อนๆ
แค่นี้แหละนี่นี่นี่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อนเพื่อนๆดู โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ วันนี้ทำไมกล้องมันสดใสมันสวยงามอย่างนี้นะดู
สวยมาก
อืม นี่ค่ะ
นี่
สวยค่ะเพื่อนๆ
เก็บแป๊บเดียวจะเต็มกระป๋องแล้ว
จะเต็มจะเต็มถังอีกแล้ว
จะเต็มกระป๋องแล้ว วันนี้จะถ่ายสวยงามมากเห็นมีคนเก็บคนถ่าย
ค่ะวันนี้ โอ้โหสวยงามค่ะเพื่อน
ๆเอาป่ะเนี่ย
เอาสิคะสวยขนาดนั้นไม่เอาได้ยังไงเก็บสวยๆเนี่ยนะอืมหงายมืออย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ปื๊ด
นี่
ปื๊ด ปื๊ดโอ้งามค่ะเต็มถังแล้วค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยสวยเอามาเนี่ย
จะเก็บเห็ดเหรอ
เอาเหยียบเห็ดซะแล้วเยอะจัด นี่
นี่ค่ะ
นี่
เอาเอาดินออกมาก็ได้นะคะเพื่อน เพื่อน โอ้โหมาเล่นขยุมเอาทั้งดินเลย <laughs> ดินเป็นถังเลยนะออกออกออก พาพันพานอื่นสกปรก อืม
เดี๋ยวเรา
อีกคนหนึ่งร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วค่ะนี่ค่ะ ป้าไม่ชอบตรงที่เวลาดึงออกออกมาเป็นปั้นๆแล้วมันดินมันติดขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ชอบเลยแบบมันพาอันดอกอื่น เลอะไปด้วยชกโป๊กไปด้วยนี่
ชกโป๊ก
นี่โอ้ยงามค่ะเพื่อนๆวันนี้เห็ด
นั่นดอกนั้นน่ะสวย
วันนี้เก็บเห็ด สิบนาทีเต็มป้อง นี่สวยค่ะ สิบนาทีเต็มป้อง
ซอกนู้น
โอ้โห
นี่ยังไม่เก็บเลยมา
เดี๋ยวค่อยเก็บ
เราเลย
มันเยอะ มันเยอะมันสวยค่ะเก็บสวย
ๆ
เอฟ ซี บอกว่าคลิปนี้ เอฟ ซี ต้องชมแน่ๆเลยโอ้โหมีคนมาช่วยเก็บป้าก้อย เห็ดสวยจัง
นี่ มือใหม่หัดเก็บ
มือใหม่หัดเก็บนะคะเนี่ยส่งตรงมาจากนี่เลย
ส่งตรงมาจากแบงคอก
ไทยแลนด์
ส่งตรงมาจากไทยแลนด์ อืม
เราน่าจะพกไอ้นี่มานะ
พกอะไร
เอ่อ น้ำแดง
มีโค้ก
เออพกน้ำแดงมากินนี่ไงมันมีน้ำแข็งอยู่นี่ไง
โค้กก็กินได้น้ำแข็ง
น้ำแดงราดไงคะแล้วก็ปากจุ้มไปเลย
นี่รู้วิธีเก็บแล้ว
อืมนี่
กดมูซะลงไป
นี่นะนี่
นี่กดลงไปแล้วก็ดึง มันจะไม่ขาด นี่ นี่
เออตรงนู้นมันเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็มีเยอะค่ะแต่เราทิ้งสปอร์ไว้ปีหน้าเราค่อยมาเก็บนะคะอันนี้มัน